ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะเราได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
5รางวัลด้วยกันนะฮะ
ทั้งหมด6สิ
6
หนึ่งก็คือพระศิวลี
รางวัลที่ 1 พระศิวลี
ครับแล้วก็อีก5
5รางวัลเป็นเหรียญเหรียญหลวงปู่ทวด
เป็นเหรียญ นะ ครับหลังหลวงพ่อผัน
หลัง หลวงพ่อผัน
และหลังยัน
แล้วก็หลังยัน
ครับนั่นแหละฮะ
นะฮะก็นี่แหละฮะก็เหรียญอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็พระรางวัลที่ 1นะฮะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวให้กล้องมาใกล้ๆรางวัลที่1แล้วก็เหรียญหน่อยนะฮะก็ดูว่าได้รางวัลผู้โชคดีไปแล้วนะฮะเราจับกันไปเรียบร้อยเมื่อเบรกที่แล้วนะ
ก็เดี๋ยว ครับ อยู่ตรงนี้ ครับนะฮะ ครับ
ท่านผู้ชมเปิดมาชมเบรกนี้แล้วอาจจะงงอ้าว
ฮะ
ได้ผู้โชคดีไปแล้วเหรอได้ไปแล้วนะฮะจับไปเมื่อเบรกที่แล้ว
ครับ และเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะ ให้ดู
ให้ดูแล้วท่านก็โทรกลับมา
ครับ
นะครับนะฮะ
นี่แหละฮะนี่เป็นรางวัลที่
อันนี้เป็นรางวัลที่ 1ครับ
1ครับเนื้อโลหะ ครับนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะไปดูรายชื่อผู้โชคดีนะฮะไม่ได้เป็นรายชื่อ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้โชคดีนี่นะครับ
แต่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์ของท่านเนี่ยนะฮะท่านดูเบอร์ของท่านหรือเปล่าถ้าเป็นเบอร์ของท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านติดต่อกลับเลยนะฮะ
ครับ
0819226111 นะฮะก็เดี๋ยวพี่โกวิทจะ
ครับ ผมจะจัดการให้
รอรับสายอยู่
ใช่ใช่ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเบอร์ตรงของพี่โกวิทเลยนะฮะ
เบอร์ตรงผมเลยนะครับไม่
เบอร์ตรงเลยนะฮะเพราะพี่โกวิทจะได้จัดการจัดส่งให้เรียบร้อยเลย
ครับต้องย้ำนิดนึงว่าต้องเอาเบอร์ที่ขึ้นในหน้าจอโทรมานะครับ
นะ ครับ
ผมจะได้รู้เป็นเบอร์เดียวกัน
ครับ
นะครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเอาเบอร์อื่นโทรมาเดี๋ยวเกิดเป็นคนอื่น
อ่า อ่า
ซึ่งมาแอบอ้างคุณเพราะว่ารายการของเรามันไม่ได้ตัดเบอร์หลังออกนะฮะ
ใช่
ไม่ได้ตัดว่าจุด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 นะกลัวท่านจะไม่รู้เราใส่เบอร์เต็มไปเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยโทรไปหลอกท่านเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
ระวังเพราะแบบนี้เพราะ พวกประเภทนี้มีนะฮะพอขึ้นเบอร์โทรไปแล้วเนี่ยโทรไปหลอกเขา
ใช่ครับ ครับ ฮะฮะ
บอกว่าท่านได้รับรางวัลแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วไปหลอกเงินหลอกทองไม่ต้องนะฮะท่านโทรกลับมาที่พี่โกวิท
ครับ นะ โทรกลับมาอย่างเดียว
นะฮะโทรกลับอย่างเดียว
นะครับรับรองว่าไม่มีใครโทรไปหาท่าน
ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการสับสน
สับสน
นะเราต้องการจะให้เกิดความชัดเจน
ครับ
นะจะไม่มีใครโทรไปหาท่านโดยเด็ดขาด
ครับ
นะครับนะฮะ
นะฮะถ้าใครโทรไปเบอร์ท่านแล้วไปแอบอ้างอะไร
อย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อ
ครับผมนะครับ
นะฮะก็โทรกลับมาหาพี่โกวิทอย่างเดียว081นะฮะ 922 6111 นะหรือจะโทรนะฮะบอกพี่โกวิทบอกว่าดูรายการอะไรยังไงจะชมพี่โกวิทอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เหมือนกัน
ได้เลยนะครับ ครับนะ ยินดีครับยินดีรับคำติชม
ครับนะหรือจะ
นะครับ จะ
เช่าวัตถุมงคลรุ่นอื่น นะพี่โกวิทก็มี
ครับได้
นะฮะก็มีให้เช่าเมื่อกี้
ครับครับครับ
พูดค้างถึงวัดห้วยมงคล
วัดห้วยมงคลนะซึ่งครับ
นะเมื่อปีใหม่วันที่1 มกราที่ผ่านมาเนี่ยพระครูประภัสสรวรพินิจ
ครับ ครับ
นะหรือหลวงพ่อไพโรจน์เนี่ย
ครับ
นะท่านเป็นเจ้าคณะตำบลทับใต้นะเป็นเจ้าวาดวัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะท่านเป็นประธานพิธีมอบพระของขวัญปีใหม่
ครับ ครับ
นะให้แก่ประชาชนทั่วไป
ครับ
นะก็ตั้งแต่เวลา8 โมงนะเช้า
8 โมงกว่าๆนี่ก็หลวงพ่อไพโรจน์ก็จะมาประกอบพิธี
ครับ
เขาเรียกอะไรบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินต่อหน้า
ครับ
องค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เลย
ครับ
นะครับแต่ที่เห็นเป็นซุ้มๆหน้าหลวงพ่อทวดดูกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับนั่นนะฮะ
นะฮะก็ปีใหม่เนี่ยนะฮะวัดห้วยมงคลได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเริ่มบุญบูชา
นะครับ ครับ
นะพระเขาเรียกว่าพระของขวัญ
พระของขวัญพระของขวัญครับองค์ไม่ใหญ่มาก
นะพระของขวัญนะฮะเพราะว่าเป็น หลวงพ่อทวดเนื้อโลหะผสม
ครับ
องค์ละ20 บาท
20 บาท
แต่ที่อื่นเนี่ยที่อื่นเขาเช่าไปแล้วเขาไปจำหน่าย
ครับ
ก็ราคาเป็นร้อยเหมือนกันนะ
เป็นร้อยร้อยสองร้อยนะเท่าที่ผมทราบนะฮะ
ครับ
ครับนะ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรถ้าท่านอยากได้ท่านก็บูชาเถอะเพราะว่าเขาเนี่ยเสียสละเวลาไปเช่ามาเอง
ที่ ครับฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็ถ้าท่านจะไปบูชาที่วัดยังมีอยู่นะตอนนี้
ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันไป 70% แล้ว
โอ้นะฮะ
ว่าแค่วันที่1เนี่ยแล้วเหลืออีก2 วันนะคุณนุชา2-3อ่ะ
ครับ ครับ
จะเหลือไหม
เขาให้บูชาเนี่ยเพียงคนละ5 องค์นะ
5 องค์ถูกต้องครับผม
คือกำหนดไว้อย่างนั้น
ครับ
ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยเขากลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้
หลวงพ่อจะใส่ถุงไว้เลยจะให้เจ้าหน้าที่ใส่ถุงไว้เลยถุงละ
จะไปกระจุกไว้ ครับ
5 องค์5 องค์มาถึงแบงค์ร้อยใส่แล้วก็หยิบถุงไปเลยหยิบถุงไปเลย
ครับ ส่วนใครจะเวียนเทียนเวียนธูปเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
มันอย่างนั้น ก็ว่าไปอันนั้นแล้วแต่ครับผม
ว่ากันไป นะฮะก็มีพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะของขวัญปี2555เนี่ยใต้ฐานไม่มีหมายเลของค์ละ10
ครับนะ ครับ ฮะ ครับ
บาทนะฮะ
ใช่
ให้บูชาคนละ10 องค์เท่านั้น
10 องค์ก็100เหมือนกัน
100เหมือนกัน
แต่ทีนี้ไอ้ส่วนที่แจกเนี่ยทำไมถึงย้ำว่าใต้ฐานมีองค์ที่แจก
ครับ
ฟรีที่เข้าแถวกันเมื่อเห็นเมื่อสักครู่นี้
ฮะ
ใต้ฐานมีหมายเลข
มีหมายเลข
ครับหลวงพ่อจะทำหมายเลขไว้หมดเลย
โอ้ที่แจกฟรีมีหมายเลข
นะฮะ มีหมายเลขนะเดี๋ยวดูให้เจ้าที่ลองนั่นภาพดูใหม่ที่หลวงพ่อเอามาเรียง ให้ถ่ายรูปกันนะใต้ฐานจะมีหมายเลข
แล้วที่บูชานี่ไม่มีหมายเลข
ไม่มี
ที่บูชาไม่มีหมายเลขแต่ที่แจกฟรีมีหมายเลข
ครับที่แจกมีหมายเลข
หมายอย่างนี้มันก็เขาก็ไปเอาที่แจกฟรีกันเยอะสิ
ก็เอาโหใครจะเข้าแถวเอาตรงนี้เนี่ยในนี้
อ่าฮะ
นะตรงใต้ฐานเนี่ยถ้าจะดูให้ดีใต้ฐานจะมีหมายเลขนะครับนะที่หลวงพ่อโชว์ให้เห็นเนี่ยนะครับนะ
ครับ แล้วทุกปีนะฮะพอแจกออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหกลายเป็นของมีราคาไปเลยนะ
ครับ ราคาขึ้นเลย
คนก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันเยอะ
นะมันนะ ครับ
แล้ววัดนี้แปลกนะฮะพอปีใหม่ปุ๊บมีคนถามหาเลย
ครับ จำได้ไหมล่ะที่เนื้อ ดินหอมอ่ะ
ครับ
รูปหล่อรูปเหมือนเนื้อดินหอม
รูปเหมือน100 องค์
องค์ละบาทอ่ะ
บาทเดียว
เดี๋ยวนี้องค์เป็นพันแล้ว
นั่นน่ะสิ
1,000ไม่อยู่ด้วยซ้ำไปอ่ะคุณนุชา
ครับ
องค์บางองค์นี่ถึง
โอ้
2,000 3,000 ที่เลขสวยๆก้นตอกหมายเลขอ่ะ
เหรอฮะ โอ้นี่แหละฮะ
นั่นแหละครับนะฮะ
นะท่านนี่ท่านที่พลาดโอกาสไปแล้วดูรายการเราเนี่ยอยากจะได้เนี่ย
ครับ
ผมว่าต้องโทรไปที่วัดห้วยมั้ง
มาลองโทรดูฮะไม่น่าจะมันจะมีหรือไม่มีแต่อย่างอื่นมี
ลองโทรไปนะแต่ ฮะ
อย่างอื่นมีให้บูชา
ครับนะเพราะว่า
นะครับก็ดูถ้าอันนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจนะเพราะว่าคนดูรายการเราเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีเขาก็อยู่ทางภาคเหนือ
ครับ
ทางอีสานหรือทางภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ลงใต้เลย
ทีนี้มันโทรไปวัดมีเนี่ยถ้าตัวเองไม่ลงมาที่วัดจะไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์นะ
วัดไม่ได้ส่งไปรษณีย์
โอ
มาอย่างนั้นคุณนุชา
้นะฮะ มันท่านต้องไปเอง
ต้องไปเองเพราะว่า
หรือไม่ก็โทรศัพท์หาญาติที่ใกล้ๆนะ
ครับ ใช่
บ้านอยู่ใกล้ๆวัด
นะ ครับ
นะหรืออยู่แถวประจวบหัวหินอะไรเงี้ย
ครับ
บอกช่วยไปที่วัดหน่อย
ให้ไปเช่าบูชาให้หน่อย
นะไปเช่าบูชาให้หน่อย ครับ
นะครับนะ
นะฮะก็นี่แหละฮะก็
ครับ
เป็นพระของขวัญปี 2555
2 55
แต่เขาวัดนี้ทุกปีนะเขาจะมีอะไรที่เป็นสิ่งมงคลเนี่ย
มีทุกปีนะครับ ครับ ให้กับ
ทรงคุณค่า
ประชาชนทั่วไป
ฮะ
กับบารมีหลวงพ่อทวดคุณนุชา
ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
มาดู ท่านเจ้าคุณธงชัยหน่อยโอ้โหตอนนี้งานท่านเยอะนะท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ย
แน่นอน
ล่าสุดนี่
ยิ่ง
พี่กวิทและผมก็ไปด้วยนะ
ครับ
คือเปิดโครงการนะเพชรยอดมงกุฎคือแถลงข่าว
ที่หลงเหลือ
คือพูดง่ายๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วม
จากการสอบ ครับ
ค้างมาเยอะเลย นะฮะโครงการแข่งขันอะไรต่างๆเพราะท่วมเนี่ยท่วมตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ ครับตุลาใช่ครับผม
นะฮะ พอกันยานี่เริ่มแล้วพอตุลานี่ท่วมแล้วนะน้ำเริ่มท่วมแล้วเลยทำให้การแข่งขันหลายรายการเนี่ยงดไว้
ครับ ครับ4 วิชาด้วยกัน
แล้ว สี่วิชา
ครับ
ก็เลยมา กระจุกไว้ปีนี้ก็เลยต้องเริ่มกันใหม่
ครับ เพื่อที่ได้ให้จบไม่งั้นเดี๋ยวปีมันจะไปประดังปี
เพื่อให้จบ ใช่
55คุณนุชา
นะฮะก็เลย
นะครับ
เจ้าคุณธงชัยเนี่ย ได้ทำให้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือเชิญนะฮะ อธิการบดี
ครับ
นะฮะแล้วก็
แต่ละโรงเรียนครับผม
อาจารย์แต่ละโรงเรียนเนี่ยมาร่วมประชุมแล้วก็แถลงข่าว
ครับ ครับ แถลงข่าวด้วยกัน
นะก็เปิดแถลงข่าวทีเดียวเลยนะรวดเลยปกติเนี่ยการแถลงข่าวเนี่ยจะเป็นรายวิชา
ใช่
แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอั้นมา
ประหยัดเวลาด้วย
ก็ทีเดียวเลยรวดเลย4 วิชาด้วยกันแถมวิชาใหม่เข้ามาด้วย
ครับ ครับ ครับครับ ครับผม
นะวิชาใหม่เข้ามาด้วยก็นะพระธรรมภาวนาวิกรมนะท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ยประธานมูลนิธิร่มฉัตรซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันโครงการเพชรยอดมงกุฎนะได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะถึงความขัดข้องนะของเหตุและปัจจัยต่างๆจึงได้เลื่อนการแข่งขันเพชรยอดมงกุฎเนี่ยของปี 54นะมาทั้งหมด4วิชาด้วยกัน
ครับ
นะคือวิชาพระพุทธศาสนาเพชรยอดมงกุฎ
ครับ
ภาษาอังกฤษเพชรยอดมงกุฎ
ครับ
ภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎแล้วก็ประวัติศาสตร์เพชรยอดมงกุฎนะแล้วก็เลื่อนมานะเลื่อนมาก็มีระบุวันแล้วนี่พี่โกวิทนะวันไหนกันบ้างฮะเริ่มจากอังกฤษนะภาษาอังกฤษ
ครับ ใช่ครับ ก็ ภาษาอังกฤษพระยอดมกุฎซึ่งเป็นครั้งที่6ก็จะสอบในวันที่
ครับ ครับ
4-5 กุมภาพันธ์ 55 ที่โรงเรียนลิทยาวนาลัย
ครับ ครับ
นะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะฮะผมบอกให้อยู่ดอนเมือง
ครับ
อยู่ในกรมทหารทหารอากาศนะครับ
ครับ ฮะ
นะก็ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีและก็รางวัลทุนการศึกษาของพระราชวิจิตรปฏิภาณ
นะฮะ
แต่ด้วยความอุปถัมภ์ของคุณแม่สรวรรณ
ครับ
สิริสุนทริน
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันในนามของป้าเชง
ครับ
นะครับนะก็นะ
นะฮะ ฮะแล้ว
ส่วนภาษาญี่ปุ่นพระยอดมกุฎก็เป็นครั้งที่6เช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับนะก็สอบแข่งขันในวันที่4มีนาคม
ครับ
ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ครับ
รัตนโกสินทร์ศาลายา
ครับ
นะครับก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆม.มหิดลนั่นแหละ
นครปฐม ครับตรงนี้เนี่ยนะฮะเมื่อคราวที่แล้วน้ำท่วมหนักนะ
นะครับ ครับ โอ้โหเขาว่า2 หรือ 3 เมตรอ่ะ
ครับนะแต่เขากลับมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าจัดแข่งขันไม่มีปัญหา
มันอย่างนั้นนะฮะ ครับ
นะฮะดูนะฮะ
ครับ
น้ำใจของแต่ละบุคคลเนี่ยนะฮะเต็มที่ฮะกับงานนี้
ครับ ครับอันนี้ ค่ะอันนี้เป็นถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาของพระธรรมบานาวิกรม
ครับ
ส่วน วิชาที่3ก็พุทธศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ
ครับ
ครั้งที่ 8 กำหนดการแข่งขันในวันที่
ครับ
10 11 มีนาคม
ครับ
55 ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์
ครับ
นะครับรางวัลทุนการศึกษาของสมเด็จพระธีรยานมุนี
ครับ
นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์
ครับ
นะครับนะฮะ วิชาที่ 4 ประวัติศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ
ครับ
การแข่งขัน 25-26 กุมภาพันธ์
ครับ
55 นะครับณโรงเรียนสตรีวิทยาอยู่ อะไรแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
นะครับรางวัลถ้วยสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ครับ
แล้วก็ทุนการศึกษาของพระธรรมบรรณาวิกรม
ครับ
อันนี้เป็น 4 วิชาส่วนอีกวิชาหนึ่ง
สี่วิชา แล้วพิเศษเข้ามาก็คือการแข่งขันวิชาประติมากรรมเพชรยอดมงกุฎอันนี้จัดเป็นครั้งแรกนะฮะก็เป็นครั้งที่หนึ่งนะฮะดำเนินการจัดการแข่งขันโดยมูลนิธิร่มฉัตรนะฮะซึ่งมีพระธรรมภาวนาวิกรมเนี่ยเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ครับ
และมูลนิธิเทวราชโพธิสัตว์นะรางวัลทุนการศึกษาพระธรรมภาวนาวิกรม
ครับ ครับ
จัดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์
วันที่
นะ
18 นี่ถือว่าเป็นการแข่งขันเลยเอาแต่ละฝีมือมา
ครับ
นั่นกันเลยว่าใครจะได้ที่หนึ่งแต่ส่งนะฮะ
ครับ
ส่งได้ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมเป็นต้นไป
ครับ
นะครับนะส่วนรางวัลต่างๆเนี่ยเขาจะไปปิดรับสมัครกันในวันที่
นะฮะ
30 มกราคมคุณนุชา
ครับ
วันนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณธงชัยท่านบอกไว้ว่าช่วยลงข่าวให้หน่อยว่า
ครับ
ภาษาไอ้ทุกวิชาเนี่ย4 วิชาเนี่ยไปปิด
ครับ
รับสมัคร
ครับ
วันที่ 30 มกราคม
ก็คือว่าบางคนนี่เข้าใจว่าปิดรับสมัครไปแล้วแต่นี้เขายืดนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ ยืดเวลาให้
คือยืดเวลาให้เพราะว่าเหตุปัจจัยหลายๆอย่างน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ทำให้สถานที่
ครับ ครับ ครับ
จัดการแข่งขันเนี่ยบางที่น้ำไม่ท่วมแต่ว่าด้วยเหตุแห่งการว่าคนที่จะมาแข่งเนี่ยหรือเด็กที่จะมาแข่งขันเนี่ย
ครับ ครับ
คือมาไม่ได้มันลำบากก็เลยต้องเลื่อนออกมานะฮะมีข่าวอีกอย่างด้วยนะฮะ
ครับ ครับ มีข่าวอีกอย่างหนึ่งของท่านเจ้าคุณธงชัยท่านได้รับรางวัลอะไร
ครับ
รางวัลผู้นำมีผลงานด้านการศึกษาโดดเด่นเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับให้กับพระธรรมบรรณวิกรมเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตร
ครับ
และประธานมูลนิธิร่มฉัตรอันนี้ข่าวนี้ผมไปตัดมาจากไทยรัฐนะคุณนุชาอาจจะตัวหนังสือเล็กหน่อย
ครับ ครับ ครับ
การมอบรางวัลดังกล่าวจัดขึ้นทุก5 ปีโดยในปี 54 มีผู้ได้รับรางวัลจำนวน 11 คนจากทั่วโลก
ครับ
โดยพระธรรมภาวนาวิกรมเป็น1ใน 11 คน
ครับ
โดยในคำประกอบประกาศเกียรติคุณระบุว่าพระธรรมภาวนาวิกรม
ครับ
เป็นผู้ริเริ่มได้ให้ความช่วยเหลือในการก่อตั้งสถาบันคงจื้อเคอถัง
ครับ
ที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยซึ่งนับเป็นสถาบันคงจื้อเคอถังแห่งแรกของโลก และได้นำคณะผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งประเทศไทยและสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครไปยังประเทศจีนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่หลายครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นผู้ส่งเสริมให้เปิดหลักสูตรภาษาจีน ทั้งเป็นวิชาบังคับและวิชาเลือก โดยช่วยจัดครูผู้สอนและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้โรงเรียนประถมและโรงเรียนมัธยมในประเทศไทยมากกว่า 400 แห่ง หนังสือเรียนภาษาจีนชุด Happy China Tour ที่ถูกรวบรวมและตีพิมพ์ขึ้น ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระธรรมภาวนาวิกรมนั้น ได้รับความนิยมแพร่หลายไปในต่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
พระธรรมภาวนาวิกรมยังเป็นผู้วางรากฐานสำคัญของการศึกษาภาษาจีน
ครับ
และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศอีกด้วยนี่
ครับ
ได้เป็น1 ใน 11
ความจริงนะพี่กวิทนะข่าวนี้ต้องเป็นข่าวใหญ่มากนะ
นะ ครับ ครับนะ
เป็นข่าวใหญ่มาก คือเรียกว่าเนี่ยนะฮะก็หนึ่ง